แอบพากย์มังงะ เต็มใจนำเสนอ การล้างแค้นของราชันมังกรแห่งสงคราม อ่านได้ก่อนใครที่เพจเคล็ดวิชาแปลมั่วนะครับ ตอนที่ 32 <laughs> ดีมากดื่มให้หมด แบบนี้สิถึงจะเรียกว่าคุยงาน เฮ้ย เฮ้อ เอ๊ะ เจียไปเฉิน เขามาหาเราแล้ว คิดว่าเขาจะไม่สนใจเราแล้วเสียอีก แต่ว่า เขารู้ได้ไงล่ะว่าเราอยู่ที่นี่ หืม เธอไม่รู้ปริมาณแอลกอฮอล์ที่เธอดื่มได้หรือไง ยังจะกล้ามาดื่มกับคนอื่น2 ต่อ 2แบบนี้อีก หืม นายน่ะบอกฉันมาเลย นายรู้ยังไงว่าฉันอยู่ที่นี่ นายสะกดตามรอยฉันใช่ไหม ฉันสะกดตามรอยเธองั้นเหรอ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมเป็นเพื่อนของประธานเจียง คุณนายฟังผมอธิบายก่อนนะครับ ท่านนายพลครับ จัดการตัวการเรียบร้อยแล้วครับ นี่คนติดสินบนกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย บัตเตอร์ส่วนตัวของฉันก็ เหมือนกันแม่บ้านคนนี้ทำงานกับฉันมา10 กว่าปีไม่คิดเลยว่าเธอก็จะถูกติดสินบนไปด้วย แย่แล้วครับแย่แล้ว กองกำลังติดอาวุธกลุ่มหนึ่งกำลังบุกเข้ามาอย่างโหดเหี้ยมบอกว่าต้องการเจอเจียเป้ยเฉิน หน้าอย่างโหด นี่มันหัวหน้าหลินทิงไม่ใช่เหรอ เขามาที่นี่ทำไมน่ะ จะมีเรื่องกันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อดีตหัวหน้าเจียง มาเจียงนานทั้งทีแต่ไม่บอกผมสักคำเลยนะ ผมพบร่องรอยการเคลื่อนไหวของกองกำลังทหาร ถึงได้เดาว่าคุณมาที่นี่ <laughs> ผมเกรงว่าคนของคุณจะไม่พอ ผมก็เลยพากองกำลังจำนวนหนึ่งมาช่วยสนับสนุนด้วยนะ <laughs> เรื่องส่วนตัวก็เลยไม่ได้เอะอะออกไปไม่คิดเลยว่าจะไปถึงหูคุณ ของนายได้นะ วันนี้จะต้องดื่มเหล้าให้ลึกถึงความหลังหน่อยแล้วไปดื่มที่โรงแรมชินซันกิจการย่อยของพวกเรากันดีกว่า <laughs> จากนั้น เราก็มาทานอาหารที่นี่ ตอนเดินผ่านประธานเจียงได้ยินเสียงที่คุ้นเคยมากก็เลยแวะเข้ามาดูไม่คิดเลยว่าจะบังเอิญเจอกับคุณนายเข้าแบบนี้ เฮ้ยพวกแกเป็นใคร ถึงกล้ามาหาเรื่องในโรงแรมจินซาน เธอคือผู้หญิงของฉัน ฉันไม่อนุญาตให้ใครหน้าไหนบังคับให้เธอดื่มเหล้าทั้งนั้น ต่อให้แกเป็นสามีของเธอ แต่ก็จะมาหาเรื่องแบบนี้ไม่ได้อีกอย่างใครไปบังคับเธอดื่มเหล้าที่ไหนกัน นี่มันคือการเข้าสังคม ในการทำงานเฉยๆทำไมแกถึงไม่มีนิสัยความเป็นลูกผู้ชายซะเลย แบบนี้บ้านแกเขาเรียกว่าการเข้าสังคมทำงานงั้นเหรอ ก็ใช่สิวะ นี่มันเป็นการคุยงานคนปกติทั่วไป แกกับคนหัวล้านข้างๆน่ะไม่มีสิทธิ์มายุ่ง เฮ้ยใครหัวล้าน เอ๊ะแกจะทำอะไร ฉันน่ะเป็นคนมีคุณธรรมไม่ใช้กำลังหรอกนะเว้ย เข้าสังคมใช่ไหม ได้ ฉันจะให้แกเข้าสังคมอย่างดีเลย พระเอกก็ลากตัวไป เสียไปฉัน นายจะพาเขาไปไหน ตุบ ปิดประตูใส่ แกคิดจะทำอะไร เอาไวน์แดงไวน์ขาวของโรงแรมเธอทั้งหมดมาเปิดให้ฉันเดี๋ยวนี้ ฉันจะให้ไอ้ผู้ชายคนนี้ดื่มเข้าสังคมสักหน่อย อี ยังไม่รีบไปเอาอีก ค่ะค่ะค่ะ เพื่อนหลิน คนของนายฉันยืมใช้หน่อยนะ ยืมอะไรกันล่ะ เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องของผม พวกแกจับไอ้หมอนี่ไว้ให้ฉันซะ ครับ ฉันเป็น CEO ของฟินซีซีนะไฟ พวกแกกล้ามีปัญหากับฉันหรอวะ ระวังเถอะจุดจบของพวกแกจะต้องอนาถแน่ อุ๊บ จับกรอกปากเลย เฮือเฮือ พระเอกแค่ขวดเดียว ไอ้นี่ยกทั้งลังเลย ค่าเหล้าทั้งหมด มาคิดบัญชีที่ฉันไปล่ะ เอ๊ะไปแล้วเหรอ รู้สึกว่าที่บีบนี้ไม่ใช่เหล้านะมันเป็นอะไรวะเนี่ย อู้หู ว้ายนายจะทำอะไรปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้นะ ไอ้ย่าคุณนาย สามีภรรยาทะเลาะกันหัวเตียงทะเลาะ ปลายเตียงดีกันแล้วจะมีเรื่องอะไรที่จะพูดกันดีๆไม่ได้ล่ะครับ ตายสลบแล้ว พระเอกยังโหด แต่นางเอกนี่เฮ้ยขัดใจจริงๆจบตอนแล้วนะครับ อ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผม กด Subscribe กระดิ่งด้วยนะครับ